สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ บอสเดือดเจ้าแข้งพีวีไม่เกียรติลิเวอร์พูลแม้คว้าชัย ปีเตอร์บอสเดือดนะครับซัดแข้งพีวีไฮเฟนไร้สปิริตชนเหนือใส่ลิเวอร์พูลเกินงาม ไม่ปลื้มลูกทีมเล่นรอนโดแม้พาพีวีบุกอัดหงแดง สามสอง ปีเตอร์บอสนะครับกุนซือพีวีไฮโอเว่นออกโรงตำหนิลูกทีมของตัวเองหลังจากแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในช่วงท้ายเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล สามสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา แม้จะพาทีมคว้าชัยชนะแต่ปีเตอร์บอสกลับไม่พอใจอย่างมากกับการกระทำของนักเตะบางคนที่โชว์ทักษะลีลาเกินจำเป็นขณะที่ยังคงครอบครองบอลอยู่ในแดนของลิเวอร์พูล ผมคิดว่ามันแย่มากปีเตอร์บอสกล่าวผมหงุดหงิดจริงๆมันไม่เหมาะสมเพราะพวกเขาไม่ควรทำแบบนั้นพวกเขาเล่นแบบรอนโดเตะบอลขึ้นหลังจ่ายบอลแบบไม่มอง ถ้าผมอยู่ในสนามผมคงเข้าไปเสียบพวกเขาตั้งแต่ใต้เข่าไปแล้วคุณไม่ควรทำแบบนั้นผมไม่คิดว่ามันเป็นการให้เกียรติคู่ต่อสู้ กุนซือชาวดัตช์ยอมรับว่าเขาชอบทีมเล่นฟุตบอลที่สนุกสนานแต่ไม่ชอบลักษณะที่ไม่ให้เกียรติคู่แข่งแบบนี้ผมยังไม่ได้คุยกับพวกเขานักเตะเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมจะทำปีเตอร์บอสกล่าวอย่างไรก็ตามครับปีเตอร์บอสยังพอใจกับผลงานโดยรวมของทีมที่สามารถหยุดสถิติชนะรวดของลิเวอร์พูลในรายการนี้ได้สำเร็จ ผมดูเกมด้วยความเพลิดเพลินเขากล่าวผมเข้าใจดีว่านั่นไม่ใช่ทีมลิเวอร์พูลชุดที่ดีที่สุดแต่ก็ยังมีนักเตะคุณภาพมากมายอยู่ในสนามเราพยายามเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดเพื่อสู้กับพวกเขาหวังว่าเราจะประสบความสำเร็จแม้ทุกอย่างจะยังไม่ราบรื่นแต่ผมก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องปรับปรุงแต่ประตูที่เราทำได้ล้วนแล้วแต่เป็นประตูที่สวยงาม โดยมีข้อสังเกตนะครับว่าลิเวอร์พูลส่งผู้เล่นชุดผสมผสานลงสนามเกมนี้เนื่องจากผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้วมีเพียงแค่แอนดี้โรเบิร์ตสันและโคดิกโปอดีตนักเตะพีวีไฮเฟนเท่านั้นที่ลงเล่นเป็นตัวจริงส่วนผู้เล่นตัวสำรองส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่งซึ่งอาจเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ปีเตอร์บอสไม่พอใจกับพฤติกรรมของลูกทีมนะฮะโอ้โห เดี๋ยวมึงถือสุดไงกูมึงสีห้องจักโหลดครับพ่อแม่พี่น้อง ด่วนบาโกโยโกปีดดาวรุ่งราคา ห้าสิบสอง ล้านยูโรมั่นใจมีพอเล่นให้กับลิเวอร์พูลบาโกโยโกปีดดาวรุ่งนะครับมั่นใจมีดีพอซบหงแดงโยฮันบาโกโยโกนะครับปีตัวเก่งของพีวีไฮโอเว่นในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีออกมาแสดงความมั่นใจว่าเขามีฝีเท้าดีพอที่จะเล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลหลังเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบหนึ่งกลุ่มนัดสุดท้ายที่พีวีไฮโอเว่นเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลไป สามสอง เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมา บาโกโยโกให้สัมภาษณ์กับเดวิดคอปว่าผมคิดว่าผมสามารถย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนดาวรุ่งชาวเบลเยียมนะครับกล่าวต่อไปว่าแม้เราจะดีใจที่เอาชนะทีมใหญ่ได้แต่พวกเขาก็ไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดลงสนามซึ่งอาจหมายความว่าบาโกโยโกมองว่าหากลิเวอร์พูลจัดเต็มเขาอาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่านี้ บาโกโยโกตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลมาตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยเจ้าตัวยืนยันอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปร่วมทีมระดับท็อปเท่านั้นด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมทำไป สิบสอง ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ในลีก เอลิดีซีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และฤดูกาลนี้ก็ซัดไปแล้ว แปด ประตูในลีกจึงไม่แปลกใจที่หงส์แดงจะให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามนะครับค่าตัวของบาโกโยโกที่เว็บไซต์ฟุตบอลทรานเฟอร์ประเมินเอาไว้สูงถึง ห้าสิบสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์นั่นอาจเป็นอุปสรรคสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้แม้ลิเวอร์พูลจะเคยทุ่มเงินคว้าตัวโคดี้กัปโปในราคาใกล้เคียงกันแต่ผลงานโดยรวมของบาโกโยโกยังห่างไกลจากกัปโปพอสมควร ต้องติดตามกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจยื่นข้อเสนอคว้าตัวบาโกโยโกมาร่วมทีมหรือไม่และหากการเจรจาเกิดขึ้นจริงหงส์แดงจะสามารถปิดดีลนี้ได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ชไนเดอร์ซัดแฮนเดอร์สันขี้ขลาดหลังทิ้งปลอกแขนกัปตันทีมหวังย้ายหนีอาแจ็ก จงเป็นลูกผู้ชายอดีตแข้งดังจวกยับพฤติกรรมไร้มืออาชีพ ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมก็จะปิดตัวลงแต่ดูเหมือนว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจะไร้ซึ่งความเคลื่อนไหวใดๆขณะที่แฟนบอลกำลังจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมของอดีตกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือเฮนโดที่สร้างความประหลาดใจด้วยการตัดสินใจอำลาอาแจกเพื่อย้ายไปร่วมทีมโมนาโกในลีกเอิงฝรั่งเศส แฮนเดอร์สันนะครับเพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมอาแจกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกำลังอยู่ในช่วงสำคัญของการลุ้นแชมป์ลีกการตัดสินใจย้ายทีมอย่างกระทันหันของเขาจึงสร้างความตกตะลึงให้กับแฟนบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกที่อาแจกพบกับกาลาตาสลายเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาแต่กลับปฏิเสธที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีม พฤติกรรมดังกล่าวทำให้เวสลีย์ ชไนเดอร์อดีตนักเตะชื่อดังออกมาวิพากษ์วิจารณ์เฮนโดอย่างรุนแรงโดยกล่าวว่าเขาขาดความเป็นมืออาชีพและไร้ซึ่งความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ อย่าทำตัวมีปัญหาแค่ลงเล่นไปพร้อมกับปลอกแขนกัปตันแล้วค่อยออกมาพูดว่าผมยังไม่รู้อะไรเลยมีบางอย่างเกิดขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันชไนเดอร์กล่าว จงเป็นลูกผู้ชายและยืนหยัดขึ้นมาตอนนี้คุณกำลังสร้างความวุ่นวายมันจะดีกว่านี้ถ้าหากคุณสวมปลอกแขนลงเล่น ไม่ใช่แค่ชไนเดอร์เท่านั้นนะครับที่ออกมาตำหนิแฮนเดอร์สันโดยสื่อเนเธอร์แลนด์อย่างเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าอาแจ็กรู้สึกผิดหวังกับการกระทำของเฮนโดและมองว่าเขาไม่มีเหตุผลที่จะย้ายทีมขณะที่ภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพของเขาก็เสียหายอย่างหนัก โดยมีรายงานมาว่าแฮนเดอร์สันได้แจ้งกับอาแจกว่าเขาจะไม่ลงเล่นให้กับทีมอีกต่อไปหากสโมสรขัดขวางการย้ายทีมโดยเขาได้ตัดสินใจเรื่องปอกแขนกัปตันทีมก่อนเกมการแข่งขันซึ่งยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับสโมสรนะครับ การย้ายทีมครั้งนี้นับเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเฮนเดอร์สันหลังจากที่เขาตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลไปร่วมทีมอัลอิตติฟากในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะย้ายกลับมาเล่นในยุโรปกับอาแจกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา จากสถานการณ์ล่าสุดดูเหมือนว่าเส้นทางการแข่งขันของเฮนเดอร์สันกำลังมืดลงเรื่อยๆและเขาอาจจะต้องเผชิญกับเสียงวิจารณ์อย่างหนักหากยังคงยืนกรานที่จะย้ายออกจากอาแจกในช่วงเวลาที่สำคัญเช่นนี้นะฮะโอ้โห อันลูกพี่กูเห็นแนวนี้เนาะอันไปใส่กับมีแต่สิงอแงแท้ครับพ่อพี่น้องกับตันเฮาไหวเป็นแต่ย่านแท้ ด่วนแฟนบอลเดอะค็อปอมยิ้ม เดอะชอรี่พิการปอนมัดปวดหัวตัวเจ็บเพียบรับมือหงแดงสุดสัปดาห์นี้ ปอนมัดนะครับภายใต้การกุมทีมของอันโดนีอิลาโอลากำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงรั้งอันดับที่เจ็ดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมล่าสุดไล่ถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป ห้า ประตูต่อศูนย์โดยอังโกอูอัสทาราซัดแฮตทริก แต่ถ้าว่าภารกิจสำคัญรออยู่เมื่อต้องเปิดบ้านรับมือหงแดงลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้ซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญบนเส้นทางลุ้นแชมป์ของลูกทีมอาร์เนอร์สล็อตแต่ปัญหาใหญ่ที่อิลาโอลาต้องขบคิดนะครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักหลายรายไม่ว่าจะเป็นเฮเนสอูนาวบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเอวานิสันกระดูกเท้าแตกมากอสเซซินีบาดเจ็บกล้ามเนื้อมูเลียนส์อาราฮูโจบาดเจ็บต้นขาหลังและเจมส์ฮิลส์บาดเจ็บกล้ามเนื้อแถมยังต้องลุ้นเช็คความฟิตของอดัมสมิธและหลุยส์เซนิสตราดาอีกด้วยขณะที่ชูริโอโชเลอร์กองหน้าดาวรุ่งก็ต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เราต้องเสียโชเลอร์ไปหลายสัปดาห์อิลาโอลากล่าวแต่เราทำอะไรไม่ได้ส่วนทางด้านอาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลได้พักผู้เล่นตัวหลักหลายคนในเกมกลางสัปดาห์ที่พบกับ พี อี วี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมสำคัญสุดสัปดาห์นี้การขาดหายไปของผู้เล่นตัวหลักหลายคนจะเป็นบททดสอบความแข็งแกร่งและเทคนิคของอิลาโอลาว่าจะรับมือกับหงแดงที่กำลังหิวกระหายในชัยชนะได้อย่างไงเกมนี้จึงน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่แค่สามแต้มแต่มันยังเป็นการวัดกึ๋นของสองกุนซืออีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปเปิดเผยสามแข้งในฝันหากหงแดงมีเงินไม่จำกัด เอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมฮาแลนด์สามประสานในฝันของ เจ เค เจอร์เก้นคล็อปนะครับอดีตกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลก็ออกมาเปิดเผยสามนักเตะระดับโลกที่เขาใฝ่ฝันอยากได้ตัวมาร่วมทัพหงแดงหากสโมสรมีเงินไม่จำกัดในการกล่าวสุนทรพจน์อำลาแฟนบอลหงแดงที่ เอ็ม เอส Banks Arena เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เจอร์เก้นคล็อปได้เปิดเผยสามนักเตะในดวงใจประกอบไปด้วยคิเลียนเอ็มบัปเป้จูดเบลลิงแฮมและเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ลองนึกภาพลิเวอร์พูลที่มีเงินทุนไม่จำกัดดูสิ เอ็มบัปเป้ เบลลิงแฮม ฮาแลนด์อยู่ในทีมเดียวกัน มันจะสุดยอดขนาดไหน เจอร์เก้นคล็อปกล่าว แม้ลิเวอร์พูลจะถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในอังกฤษ และทุ่มเงินมหาศาลคว้านักเตะชื่อดังๆ อย่างอาลีซงเบเกอร์ เวอร์จิล ฟานไดค์ และดาร์วิน นูเยสมาร่วมทีม แต่หงส์แดงก็ยังไม่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะได้อย่างอิสระเหมือนกับทีมอย่างเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ นับตั้งแต่ที่ แฟร์เวย์ สปอร์ต กรุ๊ป หรือ เอฟ เอส จี เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อปี สองพันสิบ ลิเวอร์พูลก็ดำเนินนโยบายการเงินแบบยั่งยืน โดยเน้นการควบคุมค่าใช้จ่าย และจำเป็นจะต้องขายนักเตะออกไปเสียก่อน เพื่อนำเงินมาซื้อนักเตะใหม่ ดังเช่นในปี สองพันสิบแปด ที่หงส์แดงขายฟิลิเป้ คูตินโญ่ให้กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปอนด์ ก่อนที่จะนำเงินจำนวนนั้นไปซื้อฟันไดค์และอาริซงเบเกอร์ในเวลาต่อมาเจอร์เก้นคล็อปยอมรับว่านโยบายการเงินของสโมสรทำให้เป็นเรื่องยากที่จะแข่งขันกับทีมยักษ์ใหญ่ ที่สามารถทุ่มเงินซื้อนักเตะได้อย่างไม่อั้น เราคุยกันหนักมากขณะที่สโมสรอื่นไม่ได้ทำแบบนั้น เจอร์เก้นคล็อปกล่าวถึงการตัดสินใจซื้อนักเตะของลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยืนยันว่าเขาภาคภูมิใจกับความสำเร็จที่หงส์แดงสร้างขึ้นมาภายใต้ข้อจำกัดทางด้านการเงิน เราชนะในแบบฉบับของลิเวอร์พูลปัจจุบันเอ็มบัปเป้และเบลลิงแฮมค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดส่วนฮาแลนด์อยู่กับแมนซิตี้คงเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย หากทั้งสามคนได้มาร่วมงานกันกับเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลซึ่งอาจทำให้หงส์แดงก้าวขึ้นไปเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผลตอบแทนจากแชมป์รอบลีกเฟสลิเวอร์พูลนะครับฟันเงินรางวัลเยอะสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ เปิดเงินรางวัลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกลีกเฟส หากนับจนถึงตอนนี้จนจบรอบลีกเฟสลิเวอร์พูลคือทีมที่ได้เงินยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดในตอนนี้โดยมีอินเตอร์มิลานตามมาเป็นอันดับที่สองนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นทีมที่จะได้เงินจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า มากที่สุดหากนับเฉพาะจนถึงณตอนนี้หลังจากการันตีแล้วนะครับว่าจะได้เงินถึง เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ล้านบาทเดิมทีแค่การได้สิทธิ์ลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสก็จะมีการมอบเงิน สิบแปดจุดหกสอง ล้านยูโรหรือประมาณ หกร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านบาทให้แต่ละทีมอยู่แล้วแต่พอลิเวอร์พูลจบด้วยการเป็นอันดับที่หนึ่งของลีกมันก็ทำให้พวกเขาได้รับเงินรางวัลพิเศษ สิบสองจุดห้าแปด ล้านยูโรหรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบจุดสาม ล้านบาท นอกจากนี้แล้วนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ก็จะมีการมอบเงินให้ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นจำนวนทีมละ สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทอีกด้วยแถมยังมีการมอบเงินรางวัลพิเศษต่อการชนะในแต่ละนัดเช่นกันและการที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ถึงเจ็ดเกมมันก็ทำให้พวกเขาได้เงินเข้ากระเป๋าเพิ่มถึง สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยสิบสี่จุดห้า ล้านบาท ไม่เพียงเท่านั้นนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยังมีการแบ่งเงินให้แต่ละทีมตามมูลค่าด้านการตลาดและค่าสัมประสิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับผลงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอีกด้วยซึ่งเมื่อนับรวมกันทั้งหมดมันก็ส่งผลให้ลิเวอร์พูลการันตีเงินที่ได้รับแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านยูโร สำหรับทีมที่ได้เงินมากที่สุดอันดับที่สองจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้หากนับเฉพาะจนถึงปัจจุบันได้แก่อินเตอร์มิลานที่การันตีรับเงินไป เก้าสิบจุดหกสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทตามมาด้วยอาร์เซนอลที่ได้จำนวนเงิน แปดสิบเก้าจุดสี่เก้า ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งห้า ล้านบาท แต่นี้ที่น่าสนใจก็คือทีมใหญ่ๆบางทีมยังได้เงินสูงเป็นอันดับต้นๆแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติอย่างเช่นบาเยิร์นมิวนิกที่ได้เงินมากสูงเป็นอันดับที่เจ็ดในตอนนี้โดยจำนวนเงิน แปดสิบเอ็ดจุดสี่สาม ล้านยูโรหรือประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทหรือปารีสแซงต์แชร์แมงที่ได้เงินเยอะที่สุดเป็นอันดับที่แปดจากเม็ดเงิน แปดสิบจุดเก้าหนึ่ง ล้านยูโรประมาณ สองพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทนะครับ เก่งที่สุดในโลกสล็อตอดใจไม่ไหวยกย่องความเก่งกาจของเวอร์จิล ฟานไดค์ อาร์เนอร์สล็อตนะครับเฮดโค้ชชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลออกมากล่าวยกย่องเวอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมว่าเป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกและมีส่วนสำคัญที่ช่วยให้หงส์แดงสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ฟานไดค์กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้และการเจรจาเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ยังไม่สามารถหาข้อตกลงกันได้นั่นหมายความว่าหลังจบฤดูกาลนี้สตาร์ชาวดัตช์สามารถอำลาถิ่นแอนฟิลด์แบบไม่มีค่าตัว นายใหญ่ชาวดัตช์ยอมรับว่าฟานไดค์เป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมและทุกๆคนภายในอังกฤษก็ยกย่องให้เขาคือกองหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกทุกๆคนที่อังกฤษบอกคุณว่าเวอร์จิล ฟานไดค์เป็นกองหลังที่เก่งที่สุดในโลกส่วนในฮอลแลนด์เขาก็โดนวิจารณ์มากมายมากกว่าที่อังกฤษนิดหน่อยหากมองในแง่บวกผมรู้สึกแปลกใจว่าเขาครอบครองบอลและสามารถผ่านบอลเข้าสู่แนวรับคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมมากแค่ไหนตั้งแต่วันแรกผมแบบว่าว้าวนี่มันระดับกว่าที่ผมคุ้นเคยแต่ผู้คนที่อังกฤษคุ้นเคยกับสิ่งนี้แล้วคุณไม่คิดว่าหลังจากผ่านไป ยี่สิบ เกมเราจะมีแต้มเยอะมากและผมไม่ได้คาดหวังว่าเราจะขึ้นรั้งจ่าฝูงพร้อมกับความห่างของคะแนนอย่างที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้มันเป็นเรื่องดีเสมอที่เราขึ้นไปอยู่จุดนั้นแต่ไม่มีใครคาดหวังสิ่งนี้ผมเป็นคนสุดท้ายที่คาดคิดว่าแมนซิตี้จะมีผลงานที่ย่ำแย่ขนาดนี้อาร์เนอร์สล็อตระบุทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap I would love to.